กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ใต้ท้องทะเลลึกที่สวยงาม มีอาณาจักรปะการังที่เต็มไปด้วยสีสันสดใส และสิ่งมีชีวิตนานาชนิด อาศัยอยู่เงือกน้อยตนหนึ่ง นามว่ามาลานี เธอมีเสียงเพลงที่ไพเราะราวกับระฆังแก้ว ใครได้ฟังต่างก็หลงไหลในความงดงามของเสียงเพลงนั้น เสียงของมาลานีไม่เพียงไพเราะจับใจ แต่ยังเป็นพลังชีวิตของปะการังในอาณาจักร หากเธอร้องเพลง ปะการังจะเบ่งบาน และส่องประกายระยิบระยับ วันหนึ่ง เมฆหมอกสีดำทะมึนก็เริ่มปกคลุมอาณาจักร ปะการังเริ่มซีดเซียว และสิ่งมีชีวิตใต้น้ำก็เริ่มอ่อนแอ ราชาใต้ทะเลผู้ชรา เรียกประชุมเหล่าเงือกและสิ่งมีชีวิตทั้งหมด พระองค์ตรัสว่าพลังชั่วร้ายกำลังดูดกลืนชีวิตของอาณาจักร และวิธีเดียวที่จะขับไล่มันไป คือการนำเสนอการเสียสละอันยิ่งใหญ่ เงือกผู้เต่าผู้รอบรู้กล่าวว่า พลังแห่งเสียงเพลงอันบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสลายความมืดมิดนี้ได้ เสียงเพลงที่มีพลังชีวิตมากพอที่จะต่อต้านความมืด เมลานีรู้ทันทีว่าคือเสียงของเธอเอง แต่การใช้พลังเสียงทั้งหมดเพื่อขับไล่ความมืด หมายความว่าเธอจะต้องสูญเสียความสามารถในการร้องเพลงตลอดไป หัวใจของเธอหนักอึ้ง เสียงเพลงคือสิ่งที่เธอรักที่สุด และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ แต่เมื่อมองไปที่ครอบครัวและอาณาจักรที่กำลังจะล่มสลาย เมลานีก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เธอว่ายน้ำขึ้นไปยังใจกลางของความมืด หลับตาลงและเริ่มร้องเพลง เสียงเพลงอันไพเราะที่เต็มไปด้วยความรักและความกล้าหาญดังไปทั่วท้องทะเล เสียงเพลงของเธอเปล่งประกายเป็นแสงสว่างสีทอง ขับไล่เมฆหมอกสีดำออกไป แสงสว่างนั้นค่อยๆแผ่ขยายนำชีวิตกลับคืนสู่ปะการังและสิ่งมีชีวิตทั้งหมด อาณาจักรปะการังกลับมาสวยงามและสดใสกว่าเดิม เสียงเพลงของมาลานีค่อยๆแผ่วเบาลงจนเงียบหายไป เธอได้เสียสละเสียงเพลงของเธอเพื่อทุกคน แม้จะไม่มีเสียงเพลงอีกต่อไป แต่เมลานีก็ไม่เสียใจ เธอมีความสุขที่ได้เห็นครอบครัวและอาณาจักรกลับมาปลอดภัย การเสียสละของเธอคือเสียงเพลงที่ไพเราะที่สุดในใจของทุกคนตลอดไป